สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสปอยหัวเปิด ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเฮ้อเหนื่อยมากเลย หิวไหมคะมีอะไรให้กินบ้างล่ะมีสเต็กเนื้อรัสเซียค่ะผมชอบเนื้อรัสเซียที่แม่ทำให้กินมากเลยรู้ไหมเนื้อนุ่มอร่อยมากๆเลยล่ะคุณชอบเหรอคะอืมอร่อยเหมือนที่แม่ทำเลยจริงเหรอคะ ฉันเปิดร้านขายดีไหม ไม่ไม่ ผมอยากให้คุณทำให้ผมกินคนเดียวคุณจะเริ่มไปเยี่ยมเคสของคุณพรุ่งนี้ใช่ไหมครับใช่ค่ะเป็นเคสที่หลีกหนีสังคมสินะเขาคงอยากจะหลีกหนีสังคมที่วุ่นวายแต่ว่ามันไม่ใช่แค่หลีกหนีสังคมวุ่นวายเท่านั้นนะคะเขายังไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ด้วยเดี๋ยวฉันส่งข้อความไปนัดเขาก่อนค่ะจะไปพบเขาที่บ้านเหรอครับใช่ค่ะการเยี่ยมบ้านครั้งที่หนึ่งซูสุหญิงสาวอายุยี่สิบหกปี แต่งงานมาแล้วหนึ่งปี เมื่อหกเดือนก่อนเธอได้เข้าไปทำงานกับองค์กรช่วยเหลือสังคมและรับหน้าที่ดูแลบำบัดผู้ป่วยเพราะสมัยที่เธอเรียนอยู่มหาวิทยาลัย เธอชอบทำงานเป็นอาสาสมัครสวัสดีค่ะ ฉันชื่อซูสุ มาจากองค์กรช่วยเหลือสังคมค่ะสวัสดีครับขอบคุณที่สละเวลานะคะ คุณยามาดะซังวันนี้ฉันทำคุกกี้มาฝากเดี๋ยวเรามากินด้วยกันนะคะทำมาให้ผมเหรอครับเข้ามาก่อนสิครับขอบคุณมากค่ะขออนุญาตนะคะนี่บ้านของคุณเองเลยเหรอคะยังไม่ต้องเก็บก็ได้ค่ะบ้านผมรกนิดหน่อยนะครับบ้านเต็มไปด้วยขยะเหม็นจังน้ำชาครับ ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากค่ะ คุณไม่ดื่มด้วยเหรอคะมีอะไรหรือเปล่าวันนี้อากาศดีนะคะคุณมีเสื้อผ้าที่จะต้องซักอีกเยอะเลยนะเนี่ยคือว่าฉันอบคุกกี้มาให้ค่ะ ไม่รู้ว่าชอบกินหรือเปล่าขอบคุณครับอร่อยมากเลย ผมแบ่งให้ครับตอนนี้คุณมีปัญหาเรื่องอะไรบ้างคะ เช่นการเก็บกวาดเรามาเริ่มทำความสะอาดกันเถอะอย่ามายุ่งของของผมนะ ขอโทษค่ะฉันขอโทษคุณว่าผมเป็นคนไม่ดีหรือเปล่าไม่นะครับเป็นเรื่องปกติใครที่ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกตัวเอง คนเหล่านั้นทำถูกต้องแล้วค่ะคุณจะว่าอะไรไหม ถ้าฉันจะช่วยคุณได้ปลดปล่อยก็ได้ครับแล้วเธอก็ได้ช่วยบำบัดยามาดะซังให้ได้รับการปลดปล่อยขอโทษด้วยค่ะที่กลับมาดึกคุณหิวไหมไม่เป็นไรครับไม่ต้องห่วง ผมสั่งอาหารมาแล้วจริงเหรอคะครับ ผมสั่งมาเผื่อคุณด้วยวันนี้คุณออกไปทำงานจนค่ำมืดคงจะเพลียมากเลยสินะใช่ค่ะแต่ก็สนุกมากค่ะผมดีใจนะที่คุณมีความสุข อีกหนึ่งสัปดาห์ต่อมา ยามาดะซังอยู่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเข้าไปนะคะ บ้านสะอาดเรียบร้อยขึ้นมากเลยนะ สุดยอดไปเลย กินข้าวเที่ยงหรือยังคะ ผมยังไม่ได้กินเลยครับ ฉันซื้อของมาทำกับข้าวให้คุณด้วย เราไปทำด้วยกันนะ ได้ครับ ครัวอยู่ตรงไหนเหรอ ทางนี้ครับ ยามาดะซัง ฉันขอเข้าห้องน้ำก่อนนะ ได้เลยครับ อาหารที่ฉันทำกินได้ไหม กินได้ครับ อร่อยด้วย ต่อไปจะเป็นการทำความสะอาดนะคะ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ช่วยกันทำความสะอาด ทั้งนอกทั้งใน กินเวลาไปนานเลยครับ หนึ่งปีต่อมา ยามาดะซังได้เปลี่ยนเป็นคนใหม่ เขาไม่คิดที่จะฆ่าตัวตายอีกแล้ว และเขาสามารถจะรักคนอื่นได้ โดยไม่จำเป็นต้องมีอะไรกันด้วย นี่เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เขากลับเข้าสู่สังคมและหางานทำได้ วันนี้ฉันและสามีเชิญเขามาเลี้ยงฉลองที่ได้งานทำ แม้ว่ายามาดะซังจะรู้สึกอิจฉาสามีฉัน แต่เขาก็รู้ตัวดีว่าควรทำเช่นไร คุณอยากดื่มอะไรไหมคะ เป็นเบียร์แล้วกันครับ กินหมดไปเมื่อวานนี้ เอาเป็นว่าผมจะออกไปซื้อมาใหม่ให้แล้วกันนะครับ ไม่ต้องลำบากหรอกครับ ผมไม่กินก็ได้ ไม่เป็นไรครับ ผมจะออกไปซื้อให้ แล้วก็แวะซื้ออย่างอื่นมาด้วย ได้ค่ะ ยามาดะซัง ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะคะ ขอบคุณครับ เพราะคุณซูซุทำให้ผมหลุดพ้นจากความเป็นโรคกลัวสังคมมาได้ นั่นเป็นเพราะตัวคุณเองต่างหากค่ะ ไม่จริงหรอกครับ ผมขอขอบคุณคุณจริงๆครับ ตอนนี้คุณกลายเป็นคนที่สมบูรณ์แบบแล้วนะคะ ขอบคุณครับ สามีของฉันคงไปนานเป็นชั่วโมง เรามาทานกันก่อนดีกว่าค่ะ ยามาดะซัง ฉันจะให้รางวัลคุณที่คุณได้งานทำนะคะ แล้วทั้งคู่ก็ได้ทำพิธีรับรางวัลกันไปนานเลยครับ หนึ่งชั่วโมงต่อมา รสชาติดีเลยนะครับ เกือบลืม เรามาถ่ายรูปด้วยกันก่อนดีกว่านะครับ เพื่อเก็บเป็นความทรงจำได้ค่ะ แล้วหนังก็ตัดจบ ฝากกดซับตะไคร้กดไลค์กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ